สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Mask Project พิเศษนะครับ นี่คือ The Mask Mirror โปรเจกต์นี้ครับเป็นการค้นหาว่าใครจะเป็นตัวจริง ใครจะเป็นตัวปลอมนะครับ เพราะนี่คือ The Mask ตอนพิเศษครับ ซึ่งจะมีเพียงแค่ 2 ตอนเท่านั้นครับ ก่อนที่เราจะขึ้นโปรเจกต์ใหม่ของ The Mask ครับ โดยการจับผิดนี้จะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับ ปรบมือคณะกรรมการเลย และวันนี้ครับหน้ากาก Mirror ที่จะมาให้เรากระชากหน้ากากก็คือหน้ากากหนอนชาเขียวครับ
เฮ้ย
รู้จักกันดีอยู่แล้วพี่บอย Peacemaker แชมป์จากซีซั่นที่ 3 พวกเรามีความคุ้นเคยกับพี่บอยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ พี่หนึ่งคุ้นเคยกับพี่บอยยังไงมั่ง
เคยร่วมงานกันตั้งแต่อัลบั้มแรก ๆ เลย
ครับ
จนเข้ามาอยู่ในรายการของเราก็ทำงานร่วมกันมาตลอด
แปลว่าจับได้แน่ๆว่า
จับได้แน่นอน
คนไหนคือพี่บอย
แน่นอนครับ
พี่หอยล่ะครับ
คือก่อนอื่นพวกเรายืนนิดหนึ่งฮะยืนนิดหนึ่งฮะ
ยังไงฮะ
การแต่งตัวของพวกเราในวันนี้นะฮะสี่คนเห็นนะเหมือนมาด้วยกัน
ครับ
มา
แล้วมางานของผมสองคนงานแต่งงานของผมสองคนครับ
คุณถามผู้หญิงเขาหรือยัง
มางานแต่งงานเสร็จเอ้าว่าไงมักกะทายก
แต่ก่อนเข้างาน
ครับ
มาติดไฟเขียวไฟแดงกับพวกเรา
เออใช่ครบเลยอ่ะ
ครับ
เหลืองแดง
แต่พูดถึงว่าสนิทกันตรงไหนผมว่าผมเนี่ยติดตามผลงานของเขามาทุกอัลบั้มเลย
ครับ
ง่ายไปหรือเปล่าพี่บอยมาใช่ป่ะเพราะว่าเสียงเขาอะเอกลักษณ์สุดๆ
ใช่
แล้วก็พวกเราเนี่ยถือว่าใกล้ชิดมากเลยนะในซีซั่น3
ใช่ อย่าลืมว่าเอกลักษณ์ของเสียงเขาอะมีหนึ่งในคณะกรรมการเนี่ยเสียงเหมือนมาก
เฮ้ย
คุณไอซ์ครับ คุณลองโชว์ซะหน่อย
กระโถนไหม
แค่นี้ก็เหมือนแล้วว่าแค่เองยังเหมือนอ้วกจะขนาดไหนวะเนี่ย
ช่วยรอเวลาให้ใจแข็งแรงกว่านี้หน่อย แล้วค่อยๆปล่อย ให้มันตายช้าๆ
เฮ้ย
เหมือนป่ะ
เหมือนมากอะ
เหมือนมากอะ
เหมือนมากเลยอะ เฮ้ยอย่างนี้ขอเปลี่ยนคำอาจจะไม่ง่ายก็ได้อาจจะมีคน mirror ได้ขนาดนี้
ไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเราคิดหรอกเพราะฉะนั้นจับให้ได้นะว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขาเลยครับหน้ากากหนอนชาเขียวครับ
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คำพูดเธอนั้นมันง่ายดีอย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คน แซงทำเป็นดี บอกไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ก็ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป แซงทำเป็นดี บอกไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพันผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม ทำเป็นดี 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 แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่ อยากจะพักหัวใจ ไม่อยากมีใครมาพัวพัน ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ ใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ ใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับเป็นไหม เคยนับบ้างไหม ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ผมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อ
สงสารจังเลยอะร้อนตายเลยอะ
ขอเสียงปรบมือให้หนอนชาเขียวและหนอนชาเขียวครับ เฮ้ย เฮ้ย งงอ่ะ ไม่ แล้วที่สำคัญนะ เวลาที่เขาร้อง featuring กันน่ะ เขาไม่เอาไมค์ลงสักคนเลยแล้ว
ก็ใช่ไง
ผมก็งงว่าหนอนไหนร้องอ่ะ
เออ
เอางี้เดี๋ยวจะแยกไม่ออกว่าเวลาเรียกแล้วใครเป็นใคร เดี๋ยวผมยืนกลางให้ครับ คุณมายืนฝั่งนี้ฮะ เวลาเราเรียกเราจะได้เรียกว่าหนอนเอียงซ้ายกับหนอนเอียงขวา เฮ้ย The Mask Mirror นึกว่าง่าย ตอนนี้ทุกคนเครียดเลยนะฮะ เอางี้ผมมีกรรมการพิเศษอยู่หนึ่งคน ผมเชื่อว่าคนนี้ใกล้ชิดกับเขาเป็นพิเศษจับได้แน่ ๆ ว่าคนไหนเป็นพี่บอย ขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการพิเศษของเราครับ พี่เจี๊ยบพริจิตา พี่เจี๊ยบจะค่อนข้างเรียบร้อย แต่ว่าผมได้ติดตามมาพี่บอยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วพี่เจี๊ยบไม่ใช่คนเรียบร้อยหรอกพี่เจี๊ยบคิดว่าคนไหนน่าจะเป็นพี่บอยครับ
เมียจ๋า
นั่นไง
เมียจ๋า
เป็นเรื่องแล้ว
จำบอยไม่ได้เหรอเมียผม
นี่นอนซะเขาบอกเมียเขา
เมียบอยเมียผมนี่เมียบอยเหมือนกันนะ
ลักษณะของหนอนชาเขียวเป็นยังไงครับพี่เจี๊ยบ
จริงๆ จะมีอยู่ท่าหนึ่งค่ะ
ท่าไหนครับพี่เจี๊ยบครับ
ท่าไหนฮะ
ท่าไหนคะพี่เจี๊ยบทำให้ดูหน่อยพี่บอยแล้วค่ะ
พี่เจี๊ยบท่าไหนครับ
แล้วปกติหนูใช้กี่ท่าลูก
ท่าเดียวนี่แหละค่ะ จะมีท่าหนึ่งที่เป็นปมของคุณบอยตั้งแต่เด็กๆ
เป็นปม
ต้องลองให้เขานั่งพร้อมกันทั้งสองคนค่ะ รู้เลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งนั้นทั้งสองหนอนครับนั่งยองๆพร้อมๆกันครับ
โอ้ตายละ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ก็เหมือนกันนะฮะ
ทำไมอ่ะ
คือว่าเขาจะนั่งยองๆไม่ได้เลยค่ะตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆเป็นเด็กอ้วนค่ะแล้วเขาก็จะนั่งไม่ได้
ก็เลยนั่งไม่ได้
ใช่แล้วก็นั่งไม่ได้จนถึงตอนนี้ค่ะ
โอ้ยแต่เมื่อกี้ก็นั่งไม่ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็เหมือนกันทั้งคู่
ผมขอทดสอบอะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ครับผม
เพราะเขาเพิ่งแต่งงานไปผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะต้องหวงภรรยาของเขาถ้าสมมุติผมสมมตินะอันนี้พี่ไม่ได้คิดอะไรนะ
ค่ะ
ขอจับมือพี่จิตราแล้วเขาสองคนจะด่าว่ายังไง
หอยใจเย็นๆนะหอย
เฮ้ยออกตัวเว้ยออกตัวเว้ย
หอยใจเย็น
มือมาครับ
หอยเย็นเข้ามาเลยนะ
อะไรของมึงเนี่ย ไม่เข้าใจอะไร
มีใครอยากถามอะไรทั้งสองหนอนไหมครับ
ดิฉันถามฝั่งนี้นะคะ
ฝั่งนี้ครับ
คืนแรกของวันแต่งงาน
คืนแรกวันแต่งงาน
ใครหลับก่อนคะ
เจี๊ยบสิครับ
เจี๊ยบหลับก่อน
จริงป่ะลูกทำไมลูกหมดแรงเร็วจังเลยล่ะลูก
เขาเหนื่อยแม่ทั้งวันงานแต่เช้า
ไอ้ฝั่งนี้ตอบฝั่งนี้ตอบคืนวันแต่งงานใครหลับก่อนครับ
เจี๊ยบหลับก่อน คือเขาหลับอยู่ผมก็นั่งนับซองไปเรื่อย
ครูอ้วนอยากหาได้ให้ครูอ้วนอีกคนหนึ่งมา
หนอนชาเขียว
ฝั่งนี้ครับ
คุณจะต้องเป็นสามีที่ดีแน่ๆเลยทีเดียวที่คุณจะต้องจำเดือนเกิดของภรรยาคุณได้ คุณเจี๊ยบเกิดเดือนอะไรคะ
มกราคม
มกราคมฝั่งนี้
มกราคม
มกราคม
อุ้ยข้อมูลเขาแน่นมากเลยอ่ะ
รู้มาจากไหนเนี่ย
หนอนตีกันแล้วฮะหนอนตีกันแล้วพี่เจี๊ยบเกิดเดือน
จริงๆแล้วเนี่ยเกิดเดือนพฤศจิกาค่ะ
อ้าวยังไง
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ย
เองอะมั่ว
แล้วมีปัญหาแน่ๆด้วย
มีปัญหาแน่ๆ
มีปัญหาชัวร์
เอางี้
ครับ
ถ้าหน้ากากหนอนชาเขียวจริงๆเขาจะต้องเต้นท่าอะไรอย่างงี้ได้ถูกปะ
ท่าเด็ก
ทำให้ดูหน่อย
ท่าประจำ
จังหวะมา
สองตัว
ท่าทางเห็นไปแล้วเห็นคำถามคำตอบฟังเสียงร้องดีกว่าอยากให้ตัวไหนร้องก่อนให้พี่นุ้ยเป็นคนเลือกแล้วกันครับ
เริ่มจาก ด้านขวาก่อนฮะ
ด้านขวาครับ
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ
ขวาพี่นุ้ย
ขวานุ้ย
คือซ้ายผม
ใช่ฮะ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้างั้นเรียกตัวนี้ว่าหนอนเอียงซ้ายแล้วกัน
โอเค
ตัวนี้เป็นหนอนเอียงขวาคนที่ร้องคนแรกเป็นหนอนเอียงซ้ายครับ
โอ้โห
เราสองคนแม่ลูกมั่นใจว่านี่คือพี่บอย
ใช่
ไม่มั่นใจได้ไงเมียเขาสะกิดขานุ้ยหัวพี่เอง เอ้า
อย่างนี้เลยเหรอ
เอ้านี่ อย่างนี้
เดี๋ยวครับแล้วนี่ไม่ใช่ผัวละครับ
ว่ะ
ยังไงล่ะ